สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันเสาร์ที่ห้าครับพี่น้อง วันนี้ผมกลับมาวิ่งวิ่งงานแล่นงานอยู่ตลาดมหาชัยคือเก่าคือเดิมครับผม สภาพเข้าตลาดก็สิประมาณนี้แหละครับผม คนมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดกันเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดมหาชัยครับผม มหาชัยเมืองเก่าครับ แถวนี้ก็น่าสิเป็นโซนพวกผักพวกเสื้อผ้าของอยู่ของกินนะครับผม โซนนี้ของเมืองมหาชัยครับผม เป็นโซนของซื้อของใช้ของสอยเด้อพี่น้อง ส่วนโซนทางหน้านี่ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับผมน่าจะเป็นโซนอาหารสดทะเลครับผม เนี่ยครับที่รถกำลังสิไปกันเนี่ยครับผม เป็นท่าแม่น้ำท่าจีนนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปซอกนี่ก็จะเป็นอาหารสดนะครับ ทะเลเนาะพี่น้อง วัดทางนี้ก็สวยงามครับผม สาธุสาธุสาธุครับ นี่คือน่าจะเป็นวัดอย่างน้อนี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆกัน อ๋อ วัดป้อมครับผม น่าจะเป็นวัดป้อมวิเชียรโชตินะครับผมนี่ ออกไปทางนี้ครับ ออกมาจากตลาดแล้วครับผมนี่ อันนี้ก็น่าอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆครับที่ว่าการจวนผู้ว่าแหละครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ